ปีศาจสามารถมีความรักกับมนุษย์ได้ไหม ไปดูกัน สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา spoil เรื่องเวอร์มิลแห่งเทพสีทองนะครับ พบกับช่องสปอยแหลกแปลกตรงไหนก็ไปรับชมกันเลย อันโตโกฟิลเนี่ยก็คือคะแนนการปฏิบัติวิชาเวทผนึกมารเนี่ยก็คือห่วยแตกประหลัดขิกเลยก็ว่าได้นะครับ แต่วิชาอื่นได้คะแนนเต็มดีไม่มีตกเลยก็ว่าได้ ถ้าอันโตเนี่ยไม่สามารถทำพันธสัญญากับอสูรรับใช้ให้ได้นะครับ อาจารย์จะให้เรียนซ้ำชั้นอย่างชอกช้ำนะครับ ก็คือซ้ำชั้นเรียนพร้อมน้องอะไรประมาณนี้ แต่พอมาดูคนอื่นๆแล้วใช่ไหมครับ คนอื่นที่สอบผ่านเนี่ยส่วนมากจะใช้สัตว์รับใช้เป็นสัตว์พวกตะขบตะขาบตะเขียดกระจกอะไรประมาณนี้นะครับจิ้งจกมาเป็นอสูรรับใช้แทน โอ้โหหาสัตว์เลี้ยงอสูรรับใช้อย่างง่ายเลย แล้วทีเนี้ยคนเนี้ยก็คือลิเลียนะครับ ก็คือเป็นคนที่แอบชอบอันโตตั้งแต่เด็กนั่นเอง เธอก็สอบผ่านแล้วเช่นกันนะครับ จากนั้นเลิกเรียนมาใช่ไหมครับ อันโตเนี่ยก็ได้ไปห้องสมุดนะครับ พร้อมที่จะได้รับหนังสือเวทกลับมาอ่านหนึ่งบ้านฟรีๆ1วันนะครับผม กลับไปอ่านปุ๊บเปิดสมุดอ่านวงแหวนเวทให้อย่างเทพแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ทำการสวดเรียกอสูรขึ้นมา โดยอสูรที่อันโตเนี่ยเชิญมาเนี่ยก็คือเป็นปีศาจระดับสูงนะครับ ดูจากตัวก็รู้แล้วว่าสูงที่ผาย ปีศาจเนี่ยเนื่องจากว่าที่อันโตปลดล็อกปีศาจตัวนี้มา ปีศาจตัวเนี้ยก็เลยจะให้อันโตทำอะไรก็ได้ อันโตเราก็ไม่รีรอไม่รอชักนะครับ ก็ได้ทำการให้อสูรเนี่ยตัวเนี้ยมาเป็นอสูรรับใช้ ซึ่งหลังจากที่ทำข้อผูกมัดสัญญาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีตาสัญลักษณ์ขึ้นตามตัวของอสูรรับใช้นะครับ ซึ่งแน่นอนดิพอเอาไปให้อาจารย์ดูใช่ไหมก็คืออาจารย์ปวดกระหม่อมกระบาลเลยก็ว่าได้ว่าเอาอสูรมา แต่มึงกลับเอาเพตตี้มา มันก็ไม่ใช่นะครับ ซึ่ง อันโตเนี่ยก็ได้ให้ดูตาสัญลักษณ์บนหน้าอกของ อสูรรับใช้นะครับ ว่าเนี่ยไอตัวเนี้ยเป็นอสูรรับใช้จริงๆ อาจารย์ก็เลยให้ผ่านนะครับ แต่ปีศาจอสูรรับใช้ของอันโตเนี่ยที่ชื่อว่าเวอร์มิลนะครับ ก็ได้จู่จีเวอร์มิลในระดับอยู่ในห้องเรียนนะครับทำให้ลิเลียเนี่ยเพื่อนร่วมชั้นในสมัยเด็กเนี่ยเหม็นหน้าก็คือไม่ชอบหน้านะครับ เลยทำการท้าประดวงกับ ปีศาจอสูรรับใช้ของอันโตนั่นก็คือเวอร์มิลนั่นเอง โดยโรงเรียนเนี่ยออติเกียใช่ไหมครับกฎโรงเรียนตามมาตราที่ 7 ว่าด้วยการประลอง การดวลระหว่างนักเรียนจะคลายปมปัญหาในใจด้วยการประลองนะครับ ได้อย่างเที่ยงตรง คนที่ชนะจะต้อง ให้ผู้แพ้ทำตามอะไรก็ได้1ข้อนะครับ และแล้วผลการประลองก็จบลงนะครับ และคนที่แพ้ก็คือลิเลียนั่นเองก็คือเพื่อนร่วมชั้นวัยเด็กวัยใสของอันโต อันโตจึงสั่งให้ลิเลียเนี่ยทำการสนิทสนมกับเวอร์มิล โอ้โห จับมือกันนึกว่า <coughs> แข่งงัดข้อ พอกลับมาบ้านแล้วใช่ไหมครับ อสูรรับใช้ที่ชื่อว่าเวอร์มิลเนี่ยก็ได้ทำการดูดกลืนกินพลังของอันโตนะครับ เพราะว่าเป็นค่าทางผ่านเอาง่ายๆเพื่อเพิ่มพลังให้กับเวอร์มิลนั่นเอง จึงทำให้เช้ามาเนี่ยอันโตเนี่ยก็คืออ่อนแรงหมดสภาพนะครับก็คือสูญเสียพลังไปครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ อันโตตอนนี้ก็คืออยู่ปีที่2แล้วนะครับเหล่าอาจารย์คณะมหาลัยก็มาร่วมแสดงความยินดี congratulation นะครับแต่อันโตเนี่ยก็คือก็ได้มีเรื่องกับเล็กนะครับเนื่องจากว่า เวอร์มิลตอนเช้าเนี่ยก็ได้ไปดีดหน้าผากมังกรตัวนั้นของเล็กทำให้เล็กเนี่ยต้องการที่จะเอาคืนนะครับเวอร์มิลได้ทำการคืนพลังที่มาจากการจูบเมื่อวานให้กับ อันโตนั่นเองทำให้อันโตเนี่ยใช้พลังเวทได้อย่างช่ำชองอย่างเทพเลยก็ว่าได้นะครับก็คือเป็นน้ำแข็งผนึกมังกรได้สำเร็จ ระดับผู้ใช้พลังเวทก็จะมีอยู่4ระดับนะครับระดับแรกก็คือเป็นบรอนซ์2ก็คือ silver 3 gold square และผู้เชี่ยวชาญในแขนงเวท platinum square สยามเมืองยิ้มนั่นเองนะครับที่อันโตนั้นอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญก็คือเป็นระดับ square platinum นั่นเอง ในเวลาต่อมาครับอาจารย์เนี่ยก็ได้เรียก4คนองค์บาทนะครับมาพบกับอาจารย์เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนโรงเรียนนะครับให้ได้เป็น4ใน1 4ใน1เนี่ยก็คือต้องแข่งขันกันแต่การทดสอบนี้จะเป็นระดับพิเศษนะครับไม่ใส่ไข่ก็ต้องไปเอาดอกไม้พูดในภูเขาที่มีแต่สัตว์ประหลาดต้องเอามาให้อาจารย์ก่อน6โมงนั่นเองนะครับ และแล้วคนที่ได้ดอกไม้พูดสีขาวนะครับก็คือเป็นผู้หญิงผมสีฟ้านั่นเองนะครับก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนโรงเรียนในที่สุดโอ้โหยินดีด้วยนะครับที่ได้เป็นตัวแทน ส่วนมิเกลกับอันโตลิเลียเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นนะฮะ ในระหว่างที่อันโตและเวอร์มิลเนี่ยเดินเล่นอยู่ในโรงเรียนอย่างกับสนามฟิวเจอร์พาร์คนะครับเดินเล่นสวนสัตว์พาสัตว์มาเดินเล่นอะไรประมาณนี้ก็ได้ไปเจอสภาทั้ง5รองนภาที่มีพลังใกล้เคียงกับแพลตินัม โดยเป็นตำแหน่งในฐานะสภาของโรงเรียนนะครับโดยมีสังกัดที่กองทหารบกมทบ20นะครับกองทหารมังกรฟ้าอะไรประมาณนี้ แต่หนึ่งในสภาที่โรงเรียนใช่ไหมครับเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงผมสั้นสีทองเนี่ยได้ไปซ้อมเล็ก จนเข้าโรงพยาบาลให้ไปกินข้าวต้มฟรีนอนฟรีที่โรงพยาบาล1อาทิตย์อ่ะ ในช่วงพักร้อนเนื่องจากว่าเล็กเนี่ยแพ้เด็กระดับล่างชั้นปีที่1แต่ตอนนี้มันอยู่ชั้นปีที่2แล้ว จากนั้นอันโตเราก็ได้มาเยี่ยมนะครับมาเจอเล็กในสภาพนี้ก็เห็นอกเห็นใจเล็กนะครับที่ถูกสภาทำร้าย แล้วก็หนำซ้ำยังดูถูกสัตว์รับใช้ของเล็กอีกด้วยแล้วก็ดูถูกเล็กอีกด้วยนะครับดูถูกหมดทั้งคนทั้งสัตว์อันโตจึงไปท้าดวลกับสภาผมสั้นสีทองนะครับที่บนดาดฟ้าไปดูกันเลย แต่การต่อสู้1ใน5ของสภาที่โรงเรียนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยก็ว่าได้นะครับทั้งอันโตและเวอร์มิลเนี่ยจึงประสานอินร่วมใจกันสู้ปลดปล่อยพลังเวทสุดหมดปอกนะครับแล้วว้าไปด้านหลังอันโตจึงใช้น้ำแข็งเนี่ยจะจิ้มคอหอยของสาวผมสั้นนะครับสีทองและสุดท้ายอันโตจึงเป็นฝ่ายชนะโอ้โหจบโคตรเร็ว ในเวลาช่วงเลิกเรียนนะครับอันโตเนี่ยก็ได้มาปรึกษาอาจารย์ชื่อว่าออฟซิเดียนนะครับเรื่องปีศาจเนี่ยมีสิทธิ์ชอบมนุษย์ได้ไหม ซึ่งเนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ยก็คือเวอร์มิลทำพิษใส่อันโตเพราะว่าไปบอกชอบอันโตทำให้อันโตเนี่ยค้างคาใจนะครับจึงมาถามอาจารย์อาจารย์แกเนี่ยเลยบอกไปว่าเป็นไปได้ยากนะเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยจะมีปีศาจชื่อว่าซิลคิวบัสเขาไม่ได้ชอบคนเขาแค่หลอกแค่ดูดพลังเวทเท่านั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้อันโตเนี่ยรีบกลับบ้านไปอึดอัดใจครับเปิดอกคุยกันกับเวอร์มิลนะครับว่าที่มาคบกับ อันโตเนี่ยจะหลอกดูดพลังไหมซึ่ง เวอร์มิลก็บอกแสนโตไปว่าไม่ได้หลอกแต่บอกไม่หมด แล้วก็ตัดเวลาไปประมาณ 1:45 นะครับคิดก็ได้ถูกสภาทำร้ายนะครับเป็นห่วงโซ่กรรมตามทันอย่างกับติดจรวด GPA นะครับผมนี่ก็เป็นห่วงโซ่กรรมแต่ใครก่อ กรรมดอชักเบ้าเอาไม่ใช่นะครับกรรมนั้นต้องตามสนอง แต่เวอร์มิลเราก็ได้รู้นะครับว่าเป็นฝีมือของใครที่ต้องให้เอาพรรคพวกมาแย่งชิงอำนาจตีกันเองนะครับนั่นก็เป็นฝีมือของครูออสซิเดียนนั่นเองที่เป็นครูของอันโต ซึ่งครูออฟซิเดียนเนี่ยเขาต้องการทำวิจัยที่เกี่ยวกับได้พลังปีศาจมาครอบครองนะครับจึงค้นคว้าหายาชนิดใหม่ๆลองหลักสูตรใหม่ๆมาฉีดคนอื่นดูเผื่อจะได้ปีศาจพลังใหม่ๆที่ตนเองเขาอยากจะได้ อาจารย์เนี่ยจึงเล่นเวอร์มิลนะครับโดยใช้สารยาชนิดบางอย่างนะครับก็คือไปฉีดที่ต้นคอของเวอร์มิลจึงทำให้กระตุ้นสารปีศาจของเวอร์มิลออกมาเป็นร่างสมบูรณ์นะครับ โหดขนาดไหนดูเอานะครับขนาดยมบาลเห็นยังต้องเรียกว่าพ่อบอกแค่นี้ ซึ่งในระหว่างนั้นเองเวอร์มิลที่ได้สูญเสียสติไปในร่างปีศาจที่ร่างสมบูรณ์ใช่ไหมครับกำลังจะโจมตีใส่ครูฮอฟซิเดียนนะครับที่เป็นอาจารย์สุดที่ love ของอันโต อันโตเนี่ยจึงเอาตัวเองมาบังกันครูอาจารย์ไว้นะครับเพื่อว่าไม่ให้เวอร์มิลเนี่ยทำร้ายมนุษย์นั่นเอง ซึ่งตอนนั้นก่อนที่อันโตจะสิ้นชีพใช่ไหมครับเวอร์มิลก็ได้ทำการรักษาจูบรักษาเยียวยาจิตใจให้หัวใจกลับมาเต้นต่อนะครับหลังจากที่ถูกเวอร์มิลเนี่ยแทงไป ซึ่งการที่เวอร์มิลเนี่ยกลับมาสู่ร่างปกติก็เป็นเพราะว่าอันโตเนี่ยช่วยเหลือ เวอร์มิลโดยการ รำลึกนึกถึงในเรื่องในอดีตนะครับบอกว่าจะเป็นผู้รับใช้ด้วยกันอะไรประมาณนี้ เวอร์มิลเนี่ยจึงกลับมาสู่ร่างปกตินะครับแต่ในจังหวะนั้นนะครับอาจารย์เนี่ยฉีดมอร์ฟีนเข้าไปในต้นคอทำให้กลายเป็นปีศาจแต่ก็ไม่พ้นหมัดของเวอร์มิลต่อยเข้าไปถูกจับไปอยู่ในฮ่องกงเลยก็ว่าได้นะครับและตอนนี้แล้วการที่อันโตยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นเพราะว่าอันโตเนี่ยใช้หัวใจของเวอร์มิลมาแทนอันของอันโตที่สูญเสียไปเท่ากับว่าสองคนนี้อยู่ด้วยกัน โดยการใช้หัวใจเดียวกันนะครับก็คือผลัดกันจูบแลกพลังกันอะไรประมาณนี้ซึ่งหากคนใดคนหนึ่งตายก็ต้องตายคู่ตายพร้อมกัน อย่างกับรักสามเศร้า แต่มีแค่สองคน มันแปลกตรงนี้แหละ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นที่เกิดความกลาหลนั้นจบลงใช่ไหมครับ ประธานสภาเนี่ยได้เรียกเวอร์มิลและอันโตมาคุยกันพร้อมบอกรายละเอียดเรื่องของมีคนสมรู้ร่วมคิดและอาจารย์ออฟซิเดียนเนี่ยสึกหนีออกจากคุกจากฮ่องกงได้ไงไม่รู้กูก็งงอยู่เหมือนกันนะครับทั้งสองคนนี้อาจจะมาร่วมมือกันภายหลังยังไงก็ขอให้ อันโตกับเวอร์มิลเนี่ยช่วยกันตรวจติดตามและตรวจสอบสถานการณ์ต่างๆเผื่ออาจจะเจอหน้าเจอตาก็จะได้จับไปห้องโคกงอีกรอบหนึ่งนะฮะ จบเรื่องแรกผ่านไปเรื่องที่2ประธานก็ได้ถามนักเรียนนะครับว่าอันโตและเวอร์มิลเป็นอะไรกัน ซึ่งอันโตก็ได้บอกความจริงไปนะครับว่าเวอร์มิลนั้นเป็นอสูร ปีศาจระดับพิเศษ ซึ่งประธานก็อึ้งนะครับว่า มึงเอาอสูรมาเป็นสัตว์อสูรรับใช้เลยหรือ แต่ด้วยเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อความปลอดภัยประธานจึงชวนอันโตเข้ามาเป็นสมาชิกสภาในโรงเรียนออติเกียรัตติการนั่นเองนะครับผมก็ได้เป็นสภาเรียบร้อยแล้ว และแล้วการสอบทฤษฎีก็มาถึงนะครับอันนี้จะเป็นช่วงของการสอบปฏิบัติก่อนก็คืออยู่ใน rank บรอนซ์ทุกคนต้องสอบ rank บรอนซ์ก่อนนะครับด้วยการสอบภาคปฏิบัติเนี่ยก็คือจะใช้พลังเวทเนี่ยใส่ในลูกแก้วให้มันขยายใหญ่ขยายสุดคนนั้นก็จะผ่านใครทำถูกตามหลักเกณฑ์ก็จะผ่านเช่นกันนะครับผมโดยได้เรียนอันโตและคนอื่นๆอีก2คนเนี่ยก็คือสอบผ่านหมด แต่ในขณะนั้นเองนะครับก็ในขณะที่สอบช่วงทฤษฎีหรือปรนัยกันอยู่นั้นก็ได้มีกลุ่มก่อการร้ายที่ต้องการจะทำลายโลกใช่ไหมครับโดยใช้เวอร์มิลเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำลายโลกอันโตจึงเข้าต่อสู้โดยใช้พลังเวทสีทองของเวอร์มิลมาเปลี่ยนมาเป็นเวทสีเงินของตนเองแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับแข็งจัดเลยคู่ต่อสู้เนี่ย จนทำให้เวอร์มิลและอันโตเนี่ยถูกเล่นงานยับเยินเลยก็ว่าได้ทำให้สาวที่เป็นรุ่นบุกเบิกรุ่นแรกของการใช้เวทมนต์เนี่ยที่เป็นคนผนึกเวอร์มิลเนี่ยมาช่วยนะครับผม และก็ย้อนเวลาให้อันโตและเวอร์มิลเนี่ยกลับไปดูเวอร์มิลในครั้งอดีตนะครับไปประวัติความเป็นมาของเวอร์มิลจะเป็นยังไงก็ไปรอชมกันเลย ในครั้งอดีตนั้นเวอร์มิลเนี่ยเป็นสาวตัวเล็กจิตใจไวใสร่าเริงอ่อนโยนจนตัวอ่อนเลยก็ว่าได้นะฮะเป็นคนที่มีครอบครัวคนละสายเลือดแต่อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้ต่อยกัน เวอร์มิลเนี่ยก็คือชอบโดนแกล้งเขาจะโดนพวก เพื่อนบ้านสมัยวัยเล็กๆเนี่ยแกล้งตลอดเวลานะครับเพราะว่าเป็นลูกของปีศาจ วันเวลาล่วงเลยผ่านไปนะครับผมด้วยการเกิดโรคระบาดทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยตายเป็นจำนวนมากใช่ไหมชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของไอเด็กเวรนั่นที่เป็นปีศาจ จึงทำการไล่ฆ่าเวอร์มิล โดยการ ไปไล่ฆ่าแขวนคอ ที่เป็นครอบครัวของเวอร์มิลก็คือทำให้ครอบครัวของเวอร์มิลตายนั่นเองทำให้เวอร์มิลเราสิครับโกรธจัดระเบิดบ้านบึ้มทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะครับก็คือคนในหมู่บ้านตายหมดไม่มีเหลือ และในจังหวะนั้นเองอันโตเนี่ยก็ลงไปบอกเวอร์มิลในร่างเด็กนะครับว่าไม่เป็นไรสิ่งที่ทำอาจจะไม่ตั้งใจถึงจะเป็นปีศาจแต่ก็ยังมีอันโตนะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆของอันโตอย่างเช่นลิเลียหรือมาร์คคอยช่วยเหลือนะครับมีอะไรก็ปรึกษากันจนทำให้เวอร์มิลกลับมาเป็นร่างปกตินะครับเหตุการณ์นี้ก็จะย้อนกลับไปสู่เหตุการณ์ปัจจุบัน พอย้อนมาเหตุการณ์ปัจจุบันก็ไม่มีอะไรมากครับผมขณะที่เวอร์มิลและอันโตกำลังจะสู้กันใช่ไหมครับเสือกมีกลุ่มก่อการร้ายอีกหนึ่งคนเนี่ยมาโผล่ขัดจังหวะโฆษณากันนะครับว่าหมดเวลาแล้วกลับบ้านกันนะ ไอ้พวก IO ไลท์เนี่ยจึงกลับบ้านไปนะครับจึงทำให้สงครามครั้งนี้ก็คืออันโตเป็นฝ่ายชนะนั่นเองชนะแบบงงๆนะครับ และจึงทำด้วยหลังจากเหตุการณ์นี้จบลงทำให้อันโตเนี่ยต้องการที่จะสาบานกับ พี่ sister ของเวอร์มิลนะครับว่าจะรักษาเวอร์มิลให้ดีที่สุดปกป้องเวอร์มิลให้ได้ จึงทำให้อันโตเนี่ยต้องฝึกฝนแข็งแกร่งให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือจบ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ กับช่องสปอยแดกแปลกตรงไหน รอติดตามเลยล้าน sub รอดู บ๊ายบาย